เมื่อในช่วงก่อนหน้านี้นะครับได้มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการสำหรับรุ่นปรับปรุงใหม่ของ Honda CB190R 2023 สำหรับตลาดประเทศจีนนะครับโดยมีการปรับปรุงในเรื่องของอุปกรณ์ให้ทันสมัยมากขึ้น พร้อมกับการปรับปรุงด้านสมรรถนะและอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่เป็นจุดเด่นของผลิตภัณฑ์ หากเรามองแบบผ่านๆแล้วนะครับ Honda CB190R รุ่นปี 2023 จะคล้ายคลึงกับรุ่นแรกที่เปิดตัวเมื่อปี 2018 เป็นอย่างมาก โดยรูปแบบองค์รวมจะเป็นรถ Naked Sport ที่มีดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวดุดัน มีความแหลมความคมของการเดินเส้นสาย ตัวรถจะยังคงใช้งานเครื่องยนต์ชุดเดียวกันนะครับ ด้วยขุมกำลังขนาด 184 ซีซี 1 ลูกสูบ 4 จังหวะ 2 วาล์วแบบ Single Overhead Camshaft ระบายความร้อนด้วยอากาศ มีกำลังสูงสุด 15.6 แรงม้า และแรงบิดสูงสุด 15 นิวตันเมตรครับ โดยการเปลี่ยนแปลงบนตัวรถรุ่นใหม่คันนี้นะครับ จะมาพร้อมกับชุดไฟ LED รอบคัน หน้าจอแสดงผลดิจิตอล LCD พร้อมตัวบอกตำแหน่งเกียร์ ระบบกันสะเทือนหน้าจะเป็นแบบหัวกลับ Upside Down นะครับ แต่ว่ามีการปรับปรุงใหม่ทำให้การซับแรงจากการสั่นสะเทือนได้ดีขึ้นกว่าเดิม เช่นเดียวกับโช้คอัพหลังเดี่ยวที่ยังคงปรับ preload ได้ 5 ระดับเหมือนเดิมครับ แล้วก็สิ่งที่แตกต่างออกไปอย่างชัดเจนก็คือสีตัวถังนะครับ จะมีสีใหม่ 3 สี โดยแบ่งออกเป็นสีมาตรฐาน 2 สี คือสีแดงและสีดำด้าน ส่วนอีกสีเป็นสีพิเศษที่มาพร้อมกับทีมของทีมแข่ง Repsol Honda ในรายการ MotoGP ซึ่งทั้งสองประเภทนะครับจะมีราคาที่แตกต่างกันเล็กน้อยครับ โดยราคาของสีมาตรฐานนั้นจะอยู่ที่ประมาณ 80,860 บาท และราคาของสี Repsol Honda นั้นจะอยู่ที่ประมาณ 85,500 บาทนั่นเอง